คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีต้องมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็มาพบกับช่องจำนองพาม่วนคือเก่านะครับนับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็มีแนวทางนะครับเนาะ แอดก็จะไปตามแนวทางของเซียนรุ่นนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับเนาะงวดนี้นะครับเนาะ มาฝากกับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะหลังจากงวดที่แล้วก็เข้ามานะครับเนาะนะเซียนรุ่นก็เข้าคือเก่านะครับเนาะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน นะครับ เข้าหกสองตรงๆนะครับเนาะนะอ่างวดนี้เราก็ไปตามต่อนะครับ แต่ว่าวันนี้เราก็ไปตามสามตัวตรงโต๊ดกันก่อนนะครับเนาะสามตัวตรงโต๊ดก่อนนะครับ เดี๋ยว อ่าคลิปต่อไปนะครับก็จะเป็นสองตัวบนล่างนะครับ เอฟ ซี นะครับนะก็ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับเซียนก็ ไม่รู้นะครับเนาะว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ เอฟ ซี นะครับเนาะสำหรับเซียนก็ไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ วันนี้เซียนรุ่นนะครับ ก็ปล่อยตามตัวตรงโต๊ดนะครับสลับหลักร้อยก็มีหกมีสองมีศูนย์นะครับเนาะนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับนะว่าวันนี้ตรงโต๊ดนะครับเนาะได้ตัวไหนนะครับเนาะหลังจากงวดที่แล้วนะครับหวยลาวพัฒนานะครับเนาะเมื่อวานนะครับ วันนี้ตรงกับวันเสาร์เด้อนะครับเนาะนะกำลังทำคลิปอยู่นี่ตรงกับวันเสาร์นะครับเนาะที่สิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเมื่อวานวันที่สิบแปดนะครับลาวพัฒนาก็เข้าสามตัวแตกไปนะครับสำหรับเซียนรุ่นนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับว่า วันที่หนึ่ง นะครับ นะพฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับเซียนรุ่นจะให้ตัวไหนนะครับเนาะ นะสามตัวตรงโต๊ดนะครับเนาะเพื่อเอาไปตัดซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับเนาะไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นเด้อนะครับ เอ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีต้องมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับเนาะอ่ะช่วยความปรารถนาปรารถนาดีจากช่องจำนองพาม่วนนะครับอ่ะไปติดตามกันไปดูกันเลยนะครับ ว่าได้ตัวไหนนะครับ สวัสดีครับอ่ะมาตามกันเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับของเซียนรุ่นนะครับ แนวทางนะครับ รัฐบาลไทยนะครับ รัฐบาลไทยเด้อนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ นะงวดวันที่สิบวันที่หนึ่งนะครับเนาะแนวทางรัฐบาลไทยสามตัว ตรง โต๊ดเด้อนะครับสามตัวตรงโต๊ดเซียนรุ่นนะครับ ตัวหนังสือก็ไปทั่วทีบนะครับเนาะ ไม่เป็นไรนะครับเนาะขอแต่ว่าเลขเข้าพอนะครับเนาะ เซียนรุ่นนะครับ หนึ่ง พฤศจิกายนหกเจ็ด นะครับอ่ะ นะครับหนึ่งพฤศจิกายนหกเจ็ดนะครับเด่นหลักร้อยนะครับ เด่นหลักร้อย หก สองศูนย์นะครับ เอฟ ซี นะครับ เนาะ เด่นหลักร้อยคือหกสองศูนย์นะครับสำหรับของเซียนรุ่นวันนี้นะครับเนาะ งวดวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนนะครับเนาะเดี๋ยวขีดเส้นใต้จังหน่อยก่อนเด้อ นะมันก็บ่งามอยู่แล้วล่ะนะครับเนาะ คนเขียนบ่งาม <laughs> เอา ไปตามนั่นล่ะนะครับ เอฟ ซี ขอให้เลขเข้าก็พอเอาเอา แอนไปทั่วทีบทั่วแดนนะครับเนาะ ครับสามตัวตรงโต๊ดนะครับ นี่ละเด่นหลักร้อยนะครับ สำหรับเซียนรุ่นนะครับงวดวันที่หนึ่ง พฤศจิกายนนะครับอ่ะมาดูกันมีตัวใดกันบ้าง นะไปตัวไหนกันบ้างเนาะเบิ่งกันเด้อ เอฟ ซี สองเจ็ด สอง สองแปดสอง หกเก้าสามนะครับ ศูนย์ เจ็ดสอง ศูนย์แปดสาม สองเก้าสาม ศูนย์เก้าสองนะครับ เอฟ ซี นะครับเนาะ นะครับก็มีอยู่หกเจ็ดคู่นะครับเจ็ดคู่นะครับสำหรับ แนวทางนะครับรัฐบาลไทยนะครับของเซียนรุ่นนะครับเนาะ นะครับมีอยู่เจ็ดคู่เด้อนะครับ คันชอบก็จัดเด้อ เอฟ ซี นะครับเนาะแนวทางนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเนาะ นะครับเซียนก็ เซียนก็ไม่ทราบคือกันนะครับเนาะว่ามันจะออกตัวใดเด้อ เอฟ ซี นะครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันนะครับเนาะ นะสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับเป็นเรื่องของธรรมดานะครับเนาะ นะสูตรก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาเด้อนะครับ เอฟ ซี นะครับเนาะ ก็ขอให้เป็นแค่แนวทางนะครับเนาะเป็นแค่แนวทางนะครับ เนาะเป็นแค่แนวทางนะครับวันนี้เซียนก็ให้มาอยู่หกเจ็ดคู่นะครับเนาะ ก็ขอให้เข้าหมดทุกคู่เด้อนะครับเนาะมี สองเจ็ดสอง สองแปดสอง หกเก้าสาม ศูนย์เจ็ดสอง ศูนย์แปดสาม สองเก้าสาม แล้วก็ศูนย์เก้าสองนะครับเนาะ นะครับอ่ะเซียนรุ่นก็ให้ไว้นะครับเนาะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับสูตรนะครับ มีเข้ามีหลุดนะครับเนาะเย้นย้ำไปตลอดเลยย้ำย้ำไปตลอดนะครับเนาะ มีเข้ามีหลุดนะครับ เอฟ ซี นะครับวันนี้ก็แนวทางของรัฐบาลไทยตามตัวตรงโต๊ดนะครับของเซียนรุ่นนะครับปล่อยกันตั้งแต่ต้นต้นงวดเลยนะครับเนาะวันนี้วันที่สิบเก้าแล้วนะครับเนาะ อ่ะสองวันนะครับผ่านมานะครับเนาะรัฐบาลไทยออกไปนะครับเนาะเก้าหกสองแล้วก็ศูนย์ศูนย์นะครับอ่ะเราก็มาตามกันต่อเลยนะครับเรามาตามกันต่อนะครับสองเจ็ดสองแล้วสองแปดสองแล้วหกเก้าสาม ศูนย์เจ็ดสองแล้วก็ศูนย์แปดสาม สองเก้าสามแล้วก็ศูนย์เก้าสองนะครับเนาะชอบกระจัดขัดกระผ่านนะครับนอกของเซียนรุ่นนะครับอ่ะวันนี้ก็ขอให้โชคดีกันทุกคนเด้อชอบก็กดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเรามาตามกันนะครับสองตัวบนล่างนะครับเนาะ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอให้เฮงปังกันหนึ่งพฤศจิกายนหกเจ็ดเด้อสวัสดีครับ